พี่น้องเขาจะว่าเก็บเห็ดนี่ได้เก็บตามอายุน้องลามูก็สิได้หน่อยเฒ่าก็มูก็สิได้หลายก็สินี่ตัวเฒ่าก็มูอยู่นี่เกือบสี่สิบแล้ว
แต่ของเจ้าก็ได้หลายอีหลีเลยนะ
ก็แม่นตัวนี้นี่อายุหลายสุดก็ได้หลายก็หมู่นี่อายุหน่อยสุด
โบ ย
ดีแล้วได้หลายดีละ
ก็แม่นตัวน่ะ
มันสองสั่นเนี่ยของมันอายุ
เมื่อคืนก็ได้หลายเด้อ
อือของเราได้หลายก็หมู่
เมื่อวานก็ได้หลายป้าหาเฮาเมื่อโกโฮมมื้ออื่นเจอกันไหมค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
โอเค
เดี๋ยวให้เบิ่งปลาด้วยค่ะเป็นปลาดงดิบจากปลาอยู่ไสดอกพูนะ
โอ้ยยุงเนี่ยน่ะคุณพี่สองตัวฟ้า
จ้าพี่น้องจ้ามันนี่มาแต่เว้นแน่เนาะค่ะเนาะฝนปอกแป๊กปอกแป๊กเนาะค่ะ อันนี้มาแต่เว้นแน่อันนี้เห็ดก้อแดงค่ะที่จริงเพิ่นกระตุ่มๆแล้วพี่น้องจ้านี่เก็บแต่เช้าพุ่นเนาะนี่ เห็ดปวกก็ได้เยอะอยู่ค่ะพอได้แกงอยู่อยู่ในหลุมเนาะค่ะนี่ อันบ่เช้าเพิ่นกระตุ่มๆแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าบานบายมาบัดบาน นี่เห็ดกอ เห็ดกอแดงเห็ดหน้างัวเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ได้เยอะอยู่นะนี่ล้างแล้วก็เลยเป็นอ้อยปล่อยในจักหน่อยนี่ เห็ดกอแดงหลายหลายค่ะแต่ว่าเพิ่น เน่าเบิดแล้วคันบ่เน่านี่นี่ได้หลายแฮง เห็ดลังหลอกลังแลกันเน่าเบิดแล้วมันนะ
ต้มเลย เรียกให้ปวกออก
แกงเห็ดปวกบ่เห็ดปวกใส่เห็ดกอเนาะ นี่จ้ะพอได้กินได้ค่ะได้ไปหลายค่ะนี่มื้อที่สามนี่ไปละโอ้นี่ไปมื้อที่สาม นี่ มันงามอยู่ค่ะอันนี้นี่ล้างแล้วอันนี้ล้างแล้วนะ เห็ดปวกบ่เศร้าบ่ได้บานดอกตุ่มๆ พอได้กินเนาะค่ะเนาะ โอเค อันนี้เป็นเห็ดไข่ค่ะมันนี้ได้บ่หลายมันนี้ <laughs> เพิ่นอยากเฒ่าแน่แล้วเนาะค่ะเนาะได้พอปนได้พอปนซุมื้อจ้ะ นี่จ้ะ กำลังงามเอาขึ้นมากันนะแม่ดอกใหญ่ นี่ ตุ่มๆเพิ่นเน่าค่ะคันเพิ่นบ่เน่าสิได้หลายอยู่ นี่ฝนตกดีค่ะทั้งนี้น้ำเต็มไร่เต็มนา จ้ะมาเด้อมากินแกงเห็ดน้ำนี่จ้ะไปทุกมื้อนี่มื้อที่สามแล้วจ้ะ อันบ่มีเวลาถ่ายคลิปเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเพราะว่าถ้าถ่ายคลิปก็บ่ทันหมู่เนาะค่ะคนป่านเอาบุญแตกสวดๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเฮาก็ต้อง ใช้เวลาเนาะค่ะก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปตอนเก็บให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ก็แต่ก็ได้ถ่ายดอกหน่อยนึง พี่น้องจ้า มามาแล้วสาวขาภูมาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาในไปวานมาเอาแนวขี้คานไปไว้ถ้านอนเว้นค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้นี่พามาเก็บเห็ดจ้ะอย่าเว้าดังอย่าเว้าดังพ่อแม่พี่น้องจ้า เว้าค่อยๆเนาะ คนปั่นเอาบุญค่ะ นี่ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเลยค่ะ เห็ดหาดเห็ดน้ำนมแซ่บนี่ค่ะนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าโอ้โหคนหลายหลายแต่เขาเจ้าก็เอาบ่เบิดซุดอกดอกเนาะค่ะบ่ได้เห็ดไข่นำหมู่ค่ะนี่น้อยๆแน่ๆนี่ <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ้าสิให้เบิ่งนี่หัวกะมาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าแต่ก็โอ้เก็บเห็ดเห็ดอะไรไม่รู้อย่ามาอย่ามาขี่อยู่ขี่อยู่นิชาบ่ได้เห็ดเด้นี่ค่ะนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้านี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปต่อกันเนาะค่ะพี่น้องอย่าปากอย่าปากคนขึ้นมาหลายงามงามงามจ้าดอกเห็ดไข่เห็ดไข่พุ่นหมูหมูได้หมูแล้วพุ่นเฮ้ย
อืมเดี๋ยวมือมัน
หาหาหา
โอ้ยงามแท้เนาะ
โอ้มีหมูตัวนี้เห็ดไข่พ่อแม่พี่น้องหมูก็ได้หมูก็ได้หมูหมูเห็ด
เห็นไล่สดมาอยู่นี่
บ่โอ้หอมขนาดเลย
นี่นี่ที่ร้าน
ได้อยู่ค่ะได้อยู่ได้เห็ดพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นเห็ดไข่ค่ะ
บ้านเขาเหนือเลยเนาะจะงามเนาะ
ตุ่มๆสิล่ะพอดี
เออเขาก็ดีเลยครับนี่
เออนี่ค่ะ
แค่สาก็ได้ดอกง่ายสิเดี๋ยวนี้ ดอกง่ายขึ้นหน่อยดอกเดียว
นี่นี่จ้ะ
ตาคอยเที่ยวเขาก็เห็น
นี่
ในสาขอยาวลงมานี่ขอยไปเกี่ยวไปทั้งคุณ
เห็ดไข่พ่อแม่พี่น้องจ๋าโอ้เหงื่อแตกพ่อแม่พี่น้องจ๋างามงามค่ะนะนี่ค่ะดอกนี้พอได้ปนละค่ะพอแจวละพอแจวแล้วพี่น้องจ๋าดอกใหญ่ๆได้สิบกระดอกค่ะพ่อแม่พี่น้องอยู่นี่แล้วก็เน่าแล้วเนาะค่ะส่วนที่เน่าก็เน่าไปแล้วเนาะสวยพี่น้อง <laughs> มาหาเห็ดมาพอน้ำตกค่ะน้ำก็สีขุ่นแน่จักหน่อยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเพราะว่าเมื่อวานฝนตกแรงค่ะเห็ดก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าย่านบ่ทันเพิ่น
น้ำตก น้ำยังไม่ใช่ ลูกอะไรไม่รู้ น่ากินมากค่ะ กินว่าได้ดอกวะ หรือว่ากินได้ นี่จ้ะ สีส้มส้ม โทรศัพท์นี่ปั๊บ อุ้ย